ผมเชื่อว่าเป็นลูกแตกใหม่อยู่แล้วครับมันเอามาวางเขาไว้เพราะว่าเขมรเนี่ยแม่นไม่ยึดกฎบัตรกฎอะไรแล้วครับแล้วก็ปฏิเสธว่ามันไม่ได้ทำสงสัยทหารไทยเอามาวางเองละมั้งแล้วก็เหยียบเองนะครับสร้างสถานการณ์มันก็น่าด้านไปงั้นแหละครับมันต้องแก้เผ็ดครับ เอาคนเก็บกู้ฝั่งเรา <laughs> กู้ของมันนะและย้ายที่ไปวางเขตมันนะครับเป็นกับของมันนะครับเราก็แอบกู้แล้วก็แอบไปวางฝั่งมันนะครับแอบไปกู้ที่มันวางเขาไว้อะ เก็บรวมไว้สัก50ลูก100ลูกนะครับแล้วเอากลับคืนไปฝั่งมันนะครับเอาไปฝังฝั่งมันถ้ามีเรื่องเข้ามาก็บอกอ๋อผมรู้ว่าเป็นกับระเบิดท่านงาผมเลยไปคืนท่านในแผ่นดินท่านนะครับแล้วท่านไปเหยียบเองอะ สงสัยท่านแม่นวางแผนเอาไปวางเองแล้วเหยียบเองจะสร้างสถานการณ์ขอความเห็นใจจากชาวโลกจะเอาหลักฐานไปฟ้องศาลโลกเปล่ามันไว้ใจไม่ได้นะครับมันไว้ใจไม่ได้มันแอบวางกับระเบิดผมเชื่อว่ามันแอบวางไอ้กับลูกแตกเนี่ยเขาไว้เต็มไปหมดครับเขมรมันก็ออกแถลงการณ์มาว่าเราเหยียบกับในเขตพื้นที่ดินแดนไทยมันก็ถูกต้องอยู่แล้วไอ้เวร ใครจะมาวางในเขตประเทศเขมรล่ะเขมรไม่ต้องปฏิเสธแล้วครับว่ามึงไม่ได้วางผมเห็นใจแม่ทัพภาคที่2นะท่านอย่าเพิ่งไปด่าแม่ทัพภาคที่2เลยนะท่านบอกทำไมไม่ปะทะกับมันทำไมไม่รบเลยมันยังรบไม่ได้ลูกมันต้องใช้วิธีแบบรองแม่ทัพภาคที่2คนตีนัดที่บอกเขาไว้ไอ้เหี้ยมึงทำวิธีอย่างนี้นะ แล้วอย่าว่ากูไม่ดีนะเดี๋ยวกูทำบ้างปกติที่ได้ยศ10ตำรวจเอกอะไรเนี่ยมันปลดพิการนะพอปลดพิการเนี่ยมันขวัญกำลังใจเสียครับกลับไปบ้านก็ขาด้วนนะครับจะมีบำนาญกินมันก็ใจมันเสียแต่ถ้าน้องเขาได้รับราชการนะโอ้โหตุยมันก็ยอมนะครับใจมันฮึดอย่าไปด่าแม่ทัพภาค2ครับถ้าผมบอกว่าถ้าทหารเขมรมันลอบยิง ไอ้พลทหารคนนี้ได้รับบาดเจ็บแล้วแม่ทัพภาค2ไม่สั่งลุยสิ อันนี้สมควรด่านะครับสมควรด่า เหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับน้องนะครับแต่ว่า น้องคนนี้หัวใจแม่นใช้ได้เลยนะ หัวใจนักรบนะครับหัวใจนักรบนะครับ มันก็บอกชีวิตมันหมดแล้ว นะครับชีวิตมันหมดแล้ว ด้วนไปข้างนึงขาด้วนไปข้างนึงนะครับเหนือข้อเท้านะฮะ น้องอย่าไปสูญเสียกำลังใจนะ ชะตาฟ้าลิขิตเราทหารตำรวจทำงานอยู่มันก็เสี่ยง ชีวิตอย่างนี้เป็นเรื่องปกติธรรมดาของพวกเราอยู่แล้วลูกนะ หนูยังรอดชีวิตนะครับหนูยังรอดชีวิตนะฮะยังรอดชีวิต มันดวงซวยไงนะครับ น้องที่เหลืออยู่นะครับผมเองใครจะเชื่อไม่เชื่ออย่างไรก็ช่างนะครับผมเองจะออกลาดตระเวนทุกครั้งผมจะ นั่งสมาธิประมาณ5 นาทีนะครับแล้วก็จุดธูป นะครับอาราธนาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับไหว้พระสยามเทวาธิราช แล้วก็ท่องคาถานะครับท่องคาถาที่ผมใช้มานะครับ ก็นะโม3จบนะครับ แล้วก็ นะอุด โมอัดพุทธยัตทายันยะกันเข้าไว้แคล้วคลาดปลอดภัยนะโมพุทธายะนะครับ พระผมก็มีองค์เดียวนะครับก็มี25พุทธศตวรรษนะครับ ที่ติดตัวไปเวลาลาดตระเวนนะครับ มันระวังยากครับ กับลูกแตกบุคคลนี่ระวังยากเหมือนพลาสติกครับตรวจ ก็ลำบากมันเป็นพลาสติกครับนะฮะไอ้ตรงเชื้อปะทุมันก็เหมือนเป็นอลูมิเนียมนะฮะระวังยากผมใช้25พุทธศตวรรษองค์เดียวนะครับองค์เดียวนะครับ มันอยู่ที่ดวงฮะมันอยู่ที่ดวง น้องอย่าเสียใจนะครับอย่าเสียใจนะครับ เรารักษาชีวิตเราได้แล้วนะ ไม่ต้องไปเสียใจมันนะครับ ดูท่านวุฒิสมาชิกของสหรัฐอเมริกาสิท่านขาด ผู้หญิงอะ ขาดเหนือหัวเข่าอีกนะครับเขาใช้ขาเทียมไปอะไรไปนะครับ หรือตำรวจที่ทำงาน จ่าปืนที่เป็นชุด EOD ที่ทำงาน3จังหวัดชายแดนภาคใต้อะนั่นขาดสองข้างเหนือเข่าเลยนะครับ แถมร่างกายพิกลพิการด้วยนะฮะของน้องคนนี้ถือว่ายังโชคดีนะครับที่ขาดแค่เหนือตาตุ่มมาหน่อยเหนือตาตุ่มมาหน่อยนะครับ เหนือตาตุ่มมาหน่อยนะฮะ แต่ว่า ในสถานการณ์อย่างเนี้ย ที่เรากำลังมีเขมร ยกทัพมาประชิดแนวชายแดนประชาชนคนไทยรัฐบาล ทหารเครียดกันกับไอ้เขมรเนี่ยมันไว้ใจไม่ได้ มันไว้ใจไม่ได้นะครับมันไว้ใจไม่ได้มันแอบวางกับระเบิดผมเชื่อว่ามันแอบวางไอ้กับลูกแตกเนี่ยเขาไว้เต็มไปหมดครับ นะครับ แล้วเวลาวางเนี่ย หลังจากทหารเราไปเหยียบได้รับบาดเจ็บสาหัสต้องใช้คำว่าสาหัสนะครับเพราะว่าถึงกับขาขาดไปเนี่ย เขมรมันก็ออกแถลงการมาว่าเราเหยียบกับ ในเขตพื้นที่ดินแดนไทยมันก็ถูกต้องอยู่แล้วไอ้เวร ไทยจะมาวางในเขตประเทศ เขมรล่ะ คือเขมรต้องนึกถึงตอนที่มันเข้ามาขุดคูเลตนะครับมันเข้ามาขุดคูเลตและยกกำลังมา เป็นธรรมดาเป็นสันดานของนักรบรุ่นโบราณอยู่แล้วนะครับ เวลารบกันเนี่ยมันหลากหลายยุทธวิธีมันไม่สนใจแล้วครับ มันก็จะวางกับเขาไว้ทั่วไปหมดเลย เพื่อป้องกันเวลาทหารไทยจะเข้าไปโจมตีหรือปะทะกับมันมันจะได้รู้ตัวมันจะทำให้เราได้รับการบาดเจ็บเป็นสัญญาณเตือนมันนะครับ มันแอบมาวางอยู่แล้วครับเขมรไม่ต้องปฏิเสธแล้วครับว่ามึงไม่ได้วาง นะครับ บาปกรรมมันจะตามทันนะครับ มึงแอบมาวางอย่างนั้นนะฮะ เดี๋ยวมึงก็จะโดนวางบ้าง นะ เดี๋ยวมึงก็จะโดนวางบ้างนะครับ ถ้าใช้วิชามารกันแบบนี้ก็ต้องเชอวิชามารสวน นะครับต้องเชอวิชามารสวน เพราะฉะนั้นพื้นที่ที่จะต้องระวังก็คือพื้นที่ที่มันมีความขัดแย้ง ไอ้จุดที่ทหารไปโต้เถียงกันนะเวลาไปเจอกันทหารไทยก็ไปบอกทหารเขมรเฮ้ยนี่เขตไทยไอ้เขมรก็บอกว่าเขตเขมร อีตรงจุดนั้นน่ะเดี๋ยวมันก็แอบวางเพราะมันไม่อยากให้เราลาดตระเวนนะครับ แล้วมันไม่จำเป็นต้องกลับครับ บางทีเราไปกู้กลับของฝ่ายตรงข้ามแล้วไปวางย้ายที่นะฮะ ผมเห็นใจแม่ทัพภาคที่สองนะ ท่านอย่าเพิ่งไปด่าแม่ทัพภาคที่สองเลยนะ ท่านบอกทำไมไม่ปะทะกับมันทำไมไม่รบเลยมันยังรบไม่ได้ลูกนะครับ ทหารเราไปเหยียบกับอยู่ในเขตประเทศเราซึ่งเรารู้อยู่แล้วเขมรมันแอบมาวาง นะครับ มันต้องเห็นใจแม่ทัพภาคที่สองนะท่านอย่าเพิ่งไปด่าเลยนะครับคนทำงานอยู่อะไรอยู่นะครับ มันต้องใช้วิธีแบบรองแม่ทัพภาคที่สองพลตรีนัท ที่บอกเขาไว้ไอ้เหี้ยมึงทำวิธีอย่างนี้นะ แล้วอย่าว่ากูไม่ดีนะเดี๋ยวกูทำบ้าง นะครับ มันบอกมันไม่ได้ทำนะก็เอาไอ้ผบ.พลมันเนี่ย ไปเดินคู่กับผบ.พลเราเลยนะเดินนำหน้าไปเลย ไหนมึงบอกมึงไม่ได้วางมึงเดินไปก่อนดิ มึงเดินไปก่อนดิ นะครับ แต่มันไม่ยอมรับแล้วครับและเราประท้วงไปมันก็เท่านั้นแหละประท้วงไปนะครับ น้องๆที่ทำงานแนวชายแดนอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนจะจนใจเองอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนจะจนใจเองนะครับ พื้นที่ที่เคยเดิน ประจำลาดตระเวนไปลาดตระเวนกลับพื้นที่นั้นยิ่งอันตราย นะครับพื้นที่นั้นยิ่งอันตราย ทางสบายตายสนิททางสบายตายสนิทนะครับ เพราะนั้นเดินแหวกป่าไปเถอะ นะระวังกับสะดุดด้วยถ้าเป็นผมผมก็โยนหัวน็อตครับไอ้หัวน็อตกลมๆอ่ะหัวน็อตตัวเมียโยนนำหน้าแล้วก็ลากมาก่อนโยนนำหน้าแล้วก็ลากมาก่อน กันกับสะดุดนะครับกับสะดุดอันตรายกว่ากับระเบิดบุคคลมากครับ นะครับระเบิดกับระเบิดบุคคลเนี่ยเหมือนกับไปเหยียบขี้หมาดวงไม่สวยจริงๆมันก็ไม่ไปเหยียบนะครับ แล้ว ทางราชการเขาก็ปูนบำเหน็จให้ เต็มที่ตามเท่าที่ระเบียบมันเปิดช่องเอาไว้น้องเขาเป็นพลทหารนะครับน้องเขาเป็นพลทหารเขาก็ให้กี่ขั้นไม่รู้7ขั้นนะครับ เลื่อนยศเป็น10ตำรวจเอกแต่เขาโดนปลดนะครับ ไม่ใช่รับราชการต่อไปนะ เขาโดนปลดพิการนะครับ โดนปลดพิการ10เอกเนี่ย นะครับ10เอกเนี่ยมันก็เป็นยศหลังจากปลดแล้วนะครับ ก็ได้มีบำเหน็จบำนาญกินหน่อยนะครับ เราอย่างนี้ได้ไหมครับท่านผู้บัญชาการทหารบกครับท่านปลัดกระทรวงกลาโหมครับ ในโอกาสนี้ถือเป็นโอกาสดีนะครับที่น้องคนนี้สมัครใจมาเป็นทหารเกณฑ์เนี่ยสมัครใจมานะครับ สอง น้องเนี่ยมีอุดมคติมุ่งมั่นในการจะพิทักษ์แผ่นดินไทยและอยากจะปฏิบัติหน้าที่ทหาร เราแก้ระเบียบได้ไหมครับ แก้ระเบียบหรือเขียนระเบียบ แก้แบบด่วนๆเลย รับน้องคนนี้ เข้าเป็นทหารประจำการนะครับ แล้วเขาได้จะสิบตรีสิบโทสิบเอกผมว่าเขาดีใจแล้วน้องดีใจแล้วแล้วก็ให้ทำหน้าที่ฝ่ายธุรการหรือจะอยู่ประจำอยู่ที่องค์การทหารผ่านศึกหรือประจำอยู่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมก็ได้ทีนักฟุตบอลนักมวยดารา นักดนตรี ทำไมเราเขียนระเบียบเปิดให้มาบรรจุได้ล่ะ นักร้องเสียงดี ก็ยังบรรจุได้เลย นะครับ ผมว่าระเบียบคนมันเขียนนะ คนมันเขียน นะครับคนเขียนครับมันต้องแก้ได้นะครับ มันต้องแก้ได้ และไอ้น้องคนนี้น่าสงสารครับ เด็กมันเพิ่งมีเมียเมียก็ท้อง7 เดือน8 เดือน นะครับ กำลังใจเด็กมันสูญเสียเลยนะครับผมว่าเขียนระเบียบได้ครับ แค่ขาขาดหน่อยเดียวครับตำรวจได้รับบาดเจ็บในขณะปฏิบัติหน้าที่ขาดครึ่งตัวเลยนะที่สภ.ห้วยยางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ยยังทำหน้าที่เสมียนประจำวันได้เลยครับ ผมว่าผู้บังคับบัญชาที่ลงไปเยี่ยมเนี่ยรีบแก้ระเบียบดีกว่าครับแก้ระเบียบนะครับเอาน้องคนนี้บรรจุเข้ารับราชการนะครับและก็จะมีน้องๆที่ทำงาน3จังหวัดชายแดนภาคใต้พิการอะไรอย่างเงี้ยที่ยังสามารถรับราชการได้เนี่ย ให้เขารับราชการนะครับ จะประจำอยู่หน่วยไหนก็ได้ให้เหมาะสมกับสภาพร่างกายเขานะครับแต่ผมคิดว่าน้องคนนี้มันใจสู้มันจะได้เป็นแบบอย่างและเป็นขวัญกำลังใจให้กับคนที่อยากมาสมัครเป็นทหาร แม้เขาจะได้รับบาดเจ็บนะครับเขายังได้มีโอกาสรับราชการ เพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทย นะฮะ ผมขอความกรุณาเถอะครับ ระเบียบคนเขียนครับ ระเบียบคนเขียนที่ผมใช้คำว่าระเบียบคนเขียนเนี่ย เมื่อก่อนสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย จะเลื่อนคนเป็นนายดาบจากนายดาบเนี่ยเป็นผู้หมวดนะครับ ที่เขาเรียกใน153นะครับก็มีผู้บัญชาการ กำลังพลคนหนึ่งบอกว่าระเบียบมันไปไม่ได้มันทำไม่ได้ไม่มีตำแหน่งว่างนะครับสมัยนั้นผมก็ไปคุยกับท่านรองนายกที่รับผิดชอบ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับว่าระเบียบคนเขียนครับมันจะต้องแก้ได้ กฎหมายยังแก้ได้ระเบียบอันเนี้ย ท่านคิดหัวจิตหัวใจสิไอ้น้องคนนี้ทำหน้าที่ในขณะภาวะความเสี่ยงความกดดันเขมรแม่งจะยิงมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ลาดตระเวนตามมันก็ต้องระวังครับดูรอบๆตัวดูสูงดูต่ำดูรอบตัวไหนจะต้องระแวงที่พื้นอีกเหนื่อยก็เหนื่อยนะครับ ท่านเขียน เอาเด็กคนนี้เข้ารับราชการนะครับไม่ใช่เป็นไปตามกระแสนะต่อไปมันจะมีเคสแบบนี้อีกเราก็เอาเข้ารับราชการและบรรจุมันอยู่แผนกธุรการก็ได้หรือท่านจะให้มันไปอยู่ดุริยางค์ทหารบกก็ได้ นะครับ กำลังพลเราจะได้มีขวัญกำลังใจครับอ้าวคราวนี้มาพูดในส่วนของพวกเรานะครับที่เป็นแนวหลังนะครับ น้องคนนี้ มีภรรยาแล้วนะครับภรรยาท้องอยู่ 7-8 เดือนเนี่ย ก็แนะนำภรรยาของน้องทหารคนนี้นะครับเนื่องจากมีคนกระแสหลั่งไหลเข้าไปคอมเมนต์บ้างอะไรบ้างตามคลิปที่มีอยู่ หนูไม่ต้องไปพูดอะไรมากลูกใช้คำว่าขอบคุณขอบคุณอย่างเดียวขอบคุณขอบคุณอย่างเดียวไม่ต้องตอบอันอื่นแล้วครับเดี๋ยวถ้าตอบผิดประเด็นไปเนี่ยมันจะกลายเป็นดราม่าอีกนะครับ หนู เราเป็นเด็กบ้านนอกบ้านดอนลูกหนูก็ยังเล็กอยู่หนูก็ตอบขอบคุณขอบคุณขอบคุณอย่างเดียวเลยนะครับ แล้วก็ พวกเราเนี่ยเป็นแนวหลังเนี่ยนะครับ จะช่วยเขาได้ โดยอะไรรู้ไหม โอนเงินไปช่วยเขาครับ เขาได้เงิน ตอบแทนมาก็เป็นเงินจำนวนเท่าไหร่เราก็ไม่รู้นะครับ ผมไม่รู้ว่าเลขบัญชียังไงผมก็เปิดไม่เป็นอะไรไม่เป็นนะ หรือจะคุณกันจอมพลังก็ได้นะครับไปแนะนำน้องเขาหน่อยนะครับว่าเปิดบัญชีนะครับเป็นชื่อน้องไอ้ผู้ชายทหารคนนี้โดยตรงเลยนะครับ เราโอนไปช่วยเขาครับจะ50 บาท100 บาทนะครับ กี่คนก็โอนไปช่วยเขา นะครับโอนไปช่วยเขา นะครับเลขบัญชีมันยังไม่แพร่หลายไงไม่ต้องโอนผ่านกองทัพอะไรละครับ โอนตรงไปให้น้องเขาเลยนะครับ โอนตรงไปให้น้องเขาเลยนะครับ ใครมีเลขบัญชีก็แปะเลขบัญชีน้องเข้ามาโอนไปช่วยกันครับตามอัตภาพนะครับ10 บาท20 บาท100 บาท แล้วทางส่วนผู้บังคับบัญชานะครับ ก็แก้ไขระเบียบเอาน้องเข้ารับราชการนะครับอย่าไปปลดพิการเลยครับ ปกติที่ได้ยศ10 ตำรวจเอกอะไรเนี่ยมันปลดพิการนะครับปลดพิการเพราะปลดพิการเนี่ยมันขวัญกำลังใจเสียครับกลับไปบ้านก็ขาด้วนนะครับ จะมีบำนาญกิน มันก็ ใจมันเสียแต่ถ้าน้องเขาได้รับราชการนะโอ้โหตุยมันก็ยอมนะครับใจมันฮึดนะครับใจมันฮึดนะครับ เอาไปอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับ ผมว่าแก้ได้นะครับทาง กองทัพบกก็ออกมาแถลงแก้ระเบียบนะครับกรณี ทหารที่ทำการศึกอย่างนี้แล้วก็จะต้องพิการอยู่ในสภาพที่ยังสามารถรับราชการได้นะครับ ช่วยนะครับตอนนี้ไอ้ นักการเมืองนี่มันจะไปช่วยมันก็ลำบากนะบางคนก็บอกว่าเอ้ย ทำไมไม่ช่วยมันมีกฎหมายอีกนะครับจะไปให้เกิน 3,000 ก็ไม่ได้ นะครับรับเกิน 3,000 ก็ไม่ได้นะครับแต่ถ้าจะให้ใครแอบไปให้ก็ได้นะ มันไม่ได้มีเยอะลายนะครับไม่ได้เป็น 20-30 ลายตอนนี้น้องมันได้รับบาดเจ็บชัดๆอยู่คนเดียวเนี่ยนะครับอีก2คนเนี่ยแรงอัดแรงระเบิดนะครับไอ้นี่มัน ผมเองสมัยก่อนเนี่ยนะครับ สมัยก่อนผมลาดตระเวนเนี่ยผมจะเอารูปผมมาเลยนะครับแล้วผมก็ขึ้นรูปเขาไว้เลยนะครับ ขึ้นรูปผมเลยนะครับ สมัยผมเป็นเสมียนเป็นอสเป็นผู้บังคับบวชอสเนี่ยนะครับแปะรูปเขาไว้เลยชาตะ29มกราคม2499แล้วมรณะเว้นว่างเขาไว้ มันพร้อมตุยอยู่แล้วนะครับ เวลาไปเนี่ย กับระเบิดระวังยากครับ กับระวังยากครับ เดินไปเนี่ยต้องคิดว่าเสี่ยงดวงเลยนะครับแต่ก็ระมัดระวังนะครับปกติเราจะเดินตามรอยเท้าของคนหน้าไอ้สเกลหน้ามันจะค่อยๆนะครับ ค่อยๆเอาปลายเท้าเขย่งไปหน่อยแล้วค่อยๆเหยียบเหยียบลงมาและก้าว ย่างก้าวเหมือนนกกระยางครับคนหลังก็ตามนั้นนะครับ แต่อันเนี้ยมันระวังไอ้เขมรแม่นจะซุ่ม ยิงเนี่ยมากกว่านะฮะผมก็เห็นใจครับนะน้อง อย่าไปเสียกำลังใจนะหนูยังเด็กลูกนะครับ ดวงมันมาอย่างนี้นะครับมันดวงมันมาอย่างนี้นะครับ เราช่วยกันสองทางนะครับทางผู้บังคับบัญชาก็อย่างที่บอกครับแก้ไขระเบียบให้น้องเขาได้รับราชการครับ จะได้เป็น10ตำรวจตรีก็ได้10ตรีก็ได้นะครับ ไม่ต้องแล้วแต่วุฒิน้องเขามีไงแล้วแต่วุฒิน้องเขามีนะระเบียบผมก็เข้าใจเรื่องระเบียบนะครับ แล้วก็อย่าไปด่าแม่ทัพภาคสองเลย นะครับแม่ทัพภาคสองก็มีสถานภาพเหมือนกับผมเนี้ย เทียบเท่ากันผู้บัญชาการอย่างเงี้ย เหนือแม่ทัพภาคสองเนี่ยมันก็มีผู้บัญชาการทหารบกอีก มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอีกมีนายกรัฐมนตรีอีกนะครับ ไปทำอะไรไม่ได้แต่ถ้าไอ้น้องคนนี้มันโดนเขมรยิงใส่และได้รับบาดเจ็บสาหัสแม่ทัพภาคสองไม่โต้ตอบ ไอ้อย่างนี้โซก็สมควรด่าแม่ทัพภาคสอง ไอ้นี่เราเด็กเราไปเหยียบกับระเบิด ในเขตเรา นะครับ เขมรแม่งก็อ้างว่า มันไม่ได้วาง สงสัยเราจะวางเองเหยียบเองโอ้โหจริงๆเลย ใครเขาจะไปทำอย่างนั้นวะ นะครับ ใครเขาจะไปทำอย่างนั้นวะ นะ อย่าไปด่าพวกเดียวกันเองให้เสียกำลังใจเลยนะครับ และผมว่านะ ไอ้ลาดตระเวนที่ต้องไปเจอเขมรเนี่ย มัน เขมรเนี่ย ทหารเขมรเนี่ยมันรู้นะเจอทหารไทยเนี่ยมันไม่กลัวแล้วครับ เพราะมันรู้ทหารไทยสุภาพบุรุษ นะครับอยู่ในกรอบ มีระเบียบวินัยดี มึงต้องเจอทหารพรานค่ายปักธงชัยอ่ะ ผมยาวๆแต่งกายก็ไม่เรียบร้อยนะครับ เดินนะไอ้ทหารเขมรไม่กล้ากับทหารพรานนะครับ ยิ่งทำท่าเมาดิบด้วยนะครับมันไม่กล้านะครับมาเนี่ย ทำตาอย่างเงี้ยนะครับ เหมือนกับ ไอ้หนุ่มหมัดเมาเนี่ยนะครับ มันไม่กล้า นะครับแต่ถ้าแต่งตัวเรียบร้อยฟอร์มแม่ มี อุปกรณ์ครบเลยเหมือน มันไม่ค่อยกลัวครับมันรู้ว่าถ้าทหารประจำการเนี่ยนะครับ เราอยู่ในกรอบระเบียบวินัยไง มึงต้องเจอแบบทหารพรานนะครับทหารพรานต้องย้อนอดีตไปเหมือนเอาค่ายปักธงชัยไปนะ นักเลงต้องเจอนักเลงกวนตีนต้องเจอกวนตีน นะ กวนตีนต้องเจอกวนตีนนะครับ ไม่รู้ต้องปรับนะครับต้องปรับนะครับต้องปรับ ต้องปรับนะครับ ผมว่า มันก็ไม่นั่นไม่เป็นไรครับจะเอาไอ้ มันต้องไปเจอหน้ากันปะทะคารมกันอยู่เรื่อยเลยนะครับ ต้องเอาทหารพรานไปอย่างเดียวเลยครับ มึงดีมากูก็ดีกลับมึงร้ายมากูก็ร้ายกลับนะครับกวนตีนมากวนตีนกลับ ของเราสุภาพบุรุษจริงๆครับทหารเราระเบียบวินัยดีฟังคำสั่งผู้บังคับบัญชานะครับ แต่การรบเนี่ยผมก็เข้าใจครับมันหลากหลายยุทธวิธีบรรลุจุดหมายนะครับ แม่นแอบมาวางฝั่งเรานะครับแล้วมันก็บอกว่าของเราเอง <laughs> เวรจริงๆนะครับเวรจริงๆ ผู้บังคับบัญชามันจะไปบอกก็ไม่ได้ ว่าอ้าวพี่น้องแนวหลังช่วยกันบริจาคให้กับน้องทหารที่ขาขาดด้วย เดี๋ยวท่านก็ไปด่าเขาอีกว่าขอทานไงงบประมาณไม่มีไงเงินหลวงไม่มีไงก็เราช่วยกันนี่ฮะทำบุญให้วัดยังทำได้เลย ทำบุญให้วัดเนี่ย วัดเอาไปให้ ผู้หญิงหมดนะครับ เอาให้น้องเนี่ยมันจะได้มีขวัญกำลังใจนะครับมาเนี่ยนะครับ ครั้งแรกผมก็ดีใจนะว่าโอ้ยน้องนี่ได้เลื่อนยศเป็นสิบเอกมันคงภูมิใจ แต่พอผมไปสอบถาม ทหารนะครับว่าเอ้ยไอ้น้องนี่ได้เลื่อนสิบเอกใช่ไหมบอกพี่ปลดพิการ ชิบหายแล้ว ปลดพิการ คือเขาเป็นทหารเกณฑ์เขาก็ต้องปลดนะครับพอพิการก็ได้ปลดเร็วนะครับเป็นสิบเอก เป็นสิบเอกก็เหมือน ร้อยตีปี๊บร้อยตีปี๊บนะครับหลังจากตุยไปแล้ว ได้ร้อยตีได้มันไม่ค่อยมีความหมายฮะ ใจอยาก <coughs> ให้น้องมันได้รับราชการนะ ผมคิดว่ามันทำได้ไง นะครับไอ้ระเบียบมันแก้ไขได้ ก็อย่างที่ผมบอกอะ นักร้องเรายังรับไปเป็นนายทหารได้เลย นะครับลูกท่านหลานเธอยังรับไปเป็นนายทหารได้เลย <coughs> นักมวยยังได้นักตะกร้อยังได้ นักวอลเลย์บอลยังได้ นะครับนักวิ่งว่ายน้ำ แล้วจะเอานักรบเราไปเป็นทหาร มันยังทำงานได้นะแค่มันขาขาดข้างเดียวนะครับ ขาขาดข้างเดียวมันยังทำงานได้นะครับ ผมว่ามันไปใส่ขาสปริงเนี่ยแม่ทัพ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดจะทำขาเทียมอย่างดีให้มั้งนะครับ และมีเงินพระราชทาน มาน้องเขาก็ได้แต่ว่าเงินเดี๋ยวมันก็หมดเดี๋ยวมันก็หมดนะให้เขามีอาชีพดีกว่านะครับไม่เป็นไรครับมาก็เป็นกรณีไปนะครับผมไม่ได้ไปว่านักกีฬาอะไรอย่างเงี้ยนะครับมาเนี่ยเขาก็มาทำคุณประโยชน์นะครับตามความจำเป็นไงแต่อันนี้เราเพื่อบำรุงขวัญกำลังใจให้แก่ ข้าราชการทหารที่เขาได้รับบาดเจ็บพิการในขณะปฏิบัติหน้าที่และยังมีสภาพที่ ยังสามารถรับราชการได้ไงนะ ผมว่าก็ลองทำดูครับมันไม่ได้ยากอะไรนะครับเอาน้องคนเนี้ยเป็นเคสกรณีตัวอย่างเลยนะครับปกติเนี่ยตำรวจทหารขาขาด ลาดตระเวนไปเหยียบกับ และขาขาดมันก็มีเยอะ มันก็มีเยอะครับมีเยอะครับ แต่ว่าอันนี้มันน้อยยุคปัจจุบันนี้มันน้อยแล้วไงนะครับยุคปัจจุบันมันน้อยไงนะครับก็เขียนไปนะครับจะแขนขาดข้างก็ยังรับราชการได้จะขาขาดข้างก็ยังรับราชการได้นะครับ เอามาบรรจุอยู่กองอะไรก็ได้ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจของทหารเขานะอาจจะไปอยู่องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกก็ได้นะครับไปเป็นเจ้าหน้าที่ธุรการเพราะที่นั่นก็มีแต่ทหารผ่านศึกอยู่แล้วนะฮะ อย่าไปด่าแม่ทัพภาคสองครับหนู อย่าไปด่านะอย่าไปด่านะครับไปเอา มันไม่ได้ครับ ถ้าผมบอกว่าถ้าทหารเขมรมันลอบยิงไอ้พลทหารคนนี้ได้รับบาดเจ็บแล้วแม่ทัพภาคสองไม่สั่งลุยสิอันนี้สมควรด่านะครับสมควรด่า นะครับ และเป็นระดับแม่ทัพนี่จะพูดอะไรก็ต้องระมัดระวังนะเดี๋ยวเขาจะไปเป็นประเด็นทางการเมืองระหว่างประเทศอีกนะครับผมเข้าใจเลยเข้าใจน้องมันนะเข้าใจแม่ทัพภาคสองนะครับ เขาไม่ได้หวังเล่นการเมืองนะ บางคนไปว่าเขา เรียกกระแสนะครับไม่ใช่ครับ น้องคนนี้มันแม่ทัพภาคสองนี่เกษียณมาเขาไม่ไปลงสมัครเป็นสสแล้วครับ ผมส่วนตัวไม่รู้จักแล้วครับไม่รู้จักแล้วครับผมว่าไปตามเนื้อผ้านะครับ